สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ พวกเราจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้ครบ2คนเหมือนเดิม ดีมากเพราะลากตัวกลับมาแล้ว
อา
เข้าเมืองได้แล้วนะ
อ
ก็ไม่งั้นืจะเป็นเมาคีลูกหมาป่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทาซานยูฮูวันนี้ตามสัญญาเลยค่ะ
ม <chuckles> อา
เราจะมาเปิด Comment Weibo แม่จีนว่ายังไงบ้างสำหรับกระแสเด็กฝึก
อา
chuang 2021ใน
ใช่ เป็นการเปิดตัวในรายการ
ใช
Goose Gala
่ อุ้ยงานนี้คือฮาสนุกสนานมากมาย
ใช
บ่อกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Official ของช่วง 2021 เลย
ช่วง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยรวมกระแสเลยไม่ได้มีเฉพาะน้องนายแล้วก็น้องแพทริก
อา ใช
เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราดูคอมเมนต์รวมของเด็กฝึกทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นยังไง
่ อา แม่จีนว่าไงบ้างอา
กระแสเด็กไทยมาไหม
ใครมาแรงไหม
ค่ะใครที่จะคอมเมนต์เยอะๆแล้วในนั้นเนี่ยมีคนไทยหรือเปล่า
อา อืม อ
ยังไงไปืดูกันน่าสนใจมากเพราะว่าเด็กฝึกก็ตั้งแบบเกือบ100 คน
ม ใช
นี่ก็คือเราแบบพุ่งไปเลยว่า
่ ใช
อยากรู้เลยว่าถ้าเกิดรวม100คนเนี่ยเป็นยังไงกระแสมา
่ มีลูกชายฉันบ้างหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อื
ดีอยู่นะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะรู้สึกว่าช็อตที่เด็กฝึกอะ
ม อื ม ย้อนหลังอาจจะโดนตัดออก
ไม่มี
อาใช่ๆ
น่าจะตัดออกประมาณ
ไม่แน่ใจว่าตัดยังไม่เสร็จหรือว่ายังไงเออเดี๋ยวต้องรอดู
6-7 นาที ใช่แต่ว่าเหมือนว่าย้อนหลังไม่มีคนถามว่าอยู่ใน
ใช่ๆ
3ชั่วโมงอยู่ตรงไหน
อืม
ไม่อยู่ตรงไหนเลยคุณพี่
อืม แปะช่วง Official ไว้ให้ใน Weibo เนาะลองไปดูกัน
เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วน่ารักเนาะ
ใช่
เด็กไทยซีนดีมาก
ใช
น้อง่นายนะเป็นพิธีกรหลักน่ารักมากเลยเนาะเขาก็พูดว่า
อืม นะ อา เออ
ก็เป็นคำแปลเลยละกันว่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้นะทุกคนก็ได้เห็นเด็กฝึกของรายการ chuang 2021 แล้วนะเนี่ยเส้นใจนะ大家看到的就是我们ช่วงเจ้าหญิงอาหลิงอาอีแล้วก็ได้เห็นแล้วเด็กฝึกของปีนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างล่ะอะไรอย่างงี้น่ารักแล้วเขาก็แนะนำตัวว่า大家好我是ช่วงเจ้าหญิงอาหลิงอาอีเฉวยเหวียนเกาซิงเฉินแต่ว่าสวัสดีครับทุกคนผมคือเด็กฝึกของช่วง 2021 นะแล้วก็ทุกคนนะ你们也可以ทุกคนสามารถที่จะเรียกเขาว่าเซียวจิ๋วได
อา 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 อืม อา อา อา
้
วิ้งอีกแล้ว
ตายไปเลย
วิ้งอีกแล้ว
วิ่งทีนึงนี่ก็แบบว่าเทกระจาดระเนระนาดเลยค่ะแฟนคลับซีนของแพทริกเนี่ยเราจะฟังกันออกอยู่แล้วเพราะว่าน้องพูดภาษาไทยน่ารักมากก็มา
อา ใช่พูด ใช่ ก็มาแนะนำตัวเด็กฝึกกันเนาะ
ใช่แบบว่า
แล้วก็มาโชว์
ออสการ์หวัง
โชว์แรปสวัสดีปีใหม่กัน 1 โชว์
ใช
อ่า
ใช่ออสการ์หวังก็มาสวัสดีปีใหม่อ่ะ新年
ใช่ แล้วก็มีเด็ก
快乐
International เนาะ เด็กต่างชาติที่มาสวัสดีปีใหม่อีก
ใช่ ใช่มาถือคำมงคล
3 คนอืม
ถือคำมงคลปกติเขาจะเรียกว่าเป็นคำมงคลคู่ไว้ติดหน้าบ้านของวันตรุษจีนอ่ะ
ใช่ อา นั่นแหละก็เป็นการแนะนำตัวเนาะ
ถือ ใช่
ประมาณ
กี่ภาษาไป
6 นาทีนะ
ประมาณ6นาทีเดี๋ยวแปะไว้ให้เข้าไปดูได้ในเวยมีตัดเป็น short cut เฉพาะตรงนี้เลย
อืม ใช่ อืม เพราะเราจะไม่ได้เอาคลิปมาลงอะเนาะ เป็นลิขสิทธิ์ของช่วง Official เดี๋ยวเอาลงแปะไว้ให้ดูใน
ใช่ ใช่ใช่
Weibo ดีกว่า อา
เนี่ยแฟนคลับน้องนายน้องแพทริกเนี่ยถ้าใครเข้าไปดู
ไปคอมเมนต์ด้วยนะ
ใช่
ใช
แนะนำว่า
่
ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆ
ใช
คอม่เมนต์ถ้าคิดอะไรไม่ออกพิมพ์ภาษาอังกฤษลงดูคอมเมนต์กันเลยจ้าเลย
เริ่มอืม
คนนี้มาแรงมาก เหออี้ฝาน
อา
เหออี้ฝานหลายป้า มาเลยมาคนนี้ก็แฟนคลับเยอะ
อ๋อน่ารักน่ารัก น่ารัก
นะ นี่ก็เขาบอกว่าเอ้ยเห็นได้ชัดเลยนะว่า เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเด็กรุ่นนี้เนี่ยมีพลังมากที่แบบว่าเสียงดังกันมาก
เหมือนจะซนด้วยอะเออ
ซุกซน เด็กกลุ่มนี้มีพลังเยอะมากเขาอย่างนี้เขาบอกว่าปีนี้ปีวัว
อืม อืม อืม
แต่ฉันก็ยังจะซื้อโยเกิร์ตอยู่ดี
อา
ยังต้องซื้อโยเกิร์ตนะคุณพี่
ต้องกินทุกปีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราต้องกินโยเกิร์ตนะ
อืม เตรียมตัวกินแล้วค่ะ
เตรียมตัวที่ 20นี้ ว่าเราต้องเหมากันยังไงไปดูมาแล้ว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 
อืม ใช่ ค่ะ อืม
เกาซิงเฉิน
เย
เฉิน้ลุยเลยลุยเลย
อา
ลุยเลยลุยเลยดีมีคนตามหาจางเจียหยวน
อ๋อ
你在哪儿อยู่ตรงไหนอะ
เออ อาจจะตัวเล็กๆเอออาจจะอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อยู่ ข้างหลังแถวข้างหลัง ก็แล้วแต่ว่ากล้องจับไปจับมา
อา
แต่ก็มีคน่บอกว่าฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วนี่ไงจางเจียหยวนคุณพี่ไปคอมเมนต์บอกเพื่อนคนเมื่อกี้ว่าจางเจียหยวนยืนตรงไห่น
ใช อ๋อ ใชๆ
มาอยู่นะคุณพี่เด็กไทยมาอยู่นะ
อืม
เนี่ยสารภาพเลยนะว่าฉันคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วนะวะนะเสียงอีเสียงเสียงอีเสียงคิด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 แล้วนะคำตอบก็ยังคงเป็นเซียวจิ๋วแล้วก็หยินฮ่าวหยี่
อ้อ อืม อ๋อ แพททริก
เซียวจิ๋วคือน้องนายน้องแพททริกคือหยินฮ่าวหยี่
ใช่ ใช
เอาแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะเรียกหยินฮ่าวหยี่กันหมดเลยนะเอาจำชื่อไว้เนาะนี่นะเซียวจิ๋วนะ很棒อ่ะ
่ อา อื
很厉害อ่ะ可爱อย่างงี้น่ารักเก่งที่สุดคนนี้คอมเมนต์เยอะโจเขอหวี
ม อื ม อ้อ
โจเคอหวี
กระแสมาแรงมากเลยนะ โจเคออีอะ
ใช่ คอมเมนต์เยอะโจเคออี
ใช่
จางเจียหยวนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วน้องชายครูพี่เน่คนมีคอมเมนต์คนนี้เยอะมากหลัวเหยียน
อา น้องชายอืม ดา เด็กยักษ์ของเราเออ
หลัวเหยียนเด็กยักษ์คอมเมนต์เยอะคุณพี่
ใช่
แฟนคลับแบบว่าดีเลยคนนี้ฐานแฟนคลับ่ดีมาก
ใช อ๋อ
เวยจือเย่เขาบอก好看น่ะ为什么他很帅ทำไมหล่อจังหน้าตาดีจังเลย
อา ใช่หล่อขึ้นกว่าตอนไปประกวด Produce X
ใช่
อืมน่ารักใช่ใช่ฉันดูอยู่
หล่อขึ้นเนาะ หล่อขึ้นแล้วก็แบบดีเลยคนนี้มาดีมาดีมากแฟน่คลับเยอะมากนี่ก็โอ้นี่มาหยินฮ่าวี
ใช อืม
เยี่ยมมากไอ้很棒อ่ะเยี่ยมมากพี่ชายของฉันหยินฮ่าวีได้ถือคำมงคลด้วยก็ป้ายสีแดงค่ะนะเขาจะเรียกว่าคำมงคลคู่ได้ถือคำมงคลด้วย
อ๋อ อ๋อ สวัสดีปีใหม
พี่ชายขอ่งฉันดีใจฉันดีใจมากเลยดูสิได้ถือคำมงคลสวัสดีปีใหม่ด้ว่ยคอมเมนต์คนนี้เยอะมากต้องบอกว่าเยอะมากอะมากจริงๆเชาหมิงหมิง
อืม ใช อืม อ๋ หมิงหมิงตอนนี้กระแสมาแรงมาก
เยอะมาก ถ้าเกิดสมมติวันนี้ถ้าเกิดอ่านทั้งหมดเนี่ยนะ
อ่า
คนนี้คือแบบมาเลยอะ number one
เกินครึ่งอะนะ
ใช่เกินครึ่งคือชาวหมิงหมิง
ชาวหมิงหมิงคือคนริมสุดที่เป็นพิธีกรคนแรกเลยชาวหมิงหมิง
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แบบคอมเมนต์เยอะคือหลิวหยี่
อ่า
พ่อหนุ่มชุดดำดีมาก
อื มใช
ชาวหมิ่งหมิงนะเขาบอกอุ้ยมีอนาคตสดใสแน่นอนคนนี้นะต้องแบบต้องดีอะคอมเมนต์เยอะมาก
ใช่ ใช่เพราะว่าที่เขาสำรวจมาเนี่ยชาวหมิงหมิงอะจะขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยที่แฟน่คลับจะมาจัดแรงกันอะ
เฮ้ยขึ้นเบอร์หนึ่งเลยนะ ใช มีคอมเมนต์มาบอกว่าน้ำเสียงอ่อนโยนแล้วก็น่ารักมากเลยดูเทๆใช่
อืมใช่ จะตัว่เล็กๆอา
แต่อ่อนโยนแล้วก็น่ารักบ้าดาอยากดูตอน
น่ารักน่ารัก
on air เลยเนี่ยชาวหมิงหมิงเป็นชายหนุ่มที่แบบส่องแสง
โอ
นะว่าอย่างนั้น
้ใช่ออร่า
ใช่เหมือนแบบว่ามีหลอดไฟอยู่ในตัวเองพร่
อ่าอืมอืม
มีออร่าในตัวเองชายหนุ่มที่ส่องแสง
ใช
โจเคอ่วี่
อา
เหออี้ฝาน เหอเจิ้นหยี่นี่ก็แฟนคลับเยอะเหอเจิ้นหยี่คอมเมนต์เยอะอ๋อได้ได้ได้ได
อืม ใช่ อา โจเคอ้อีวันนี้เขาโชว์แรปด้วยนะ
ได้บ้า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 หล่อมาก
อ๋อสูงเท่
แข็งแรง
แรปนิ่งๆเออ
ออสการ์หวัง
ออสการ์จะแรปโห
<gasps> แข็งแรงมากอ๋อ
ดๆอ๋อ วันนี้โชว์แรปด้วยสองคนนี้จะได้ซีนมากเลยวันนี้
แรป พกยาดมเลยคุณพี่
ใช่ออสการ์โหดๆพอถึงเคอรี่จะนิ่งๆหล่อๆโอ้โหใช่
ใช่ ใช่ เขาจะแบบแรปแรปคนแรปเหมือนกันแต่หล่อออสการ์หวังฉันชอบแรปโหดโหด
ใช่ ใช่ หรอฉันชอบเคอรี่อ่ะฉันชอบแรปนิ่งๆหล่อๆอ่าใช่ใช
ตีกันเลยจุดนี้ ตีกันตลอดเพ่ราะว่าแบบจะเชียร์คนละคนจะชอบแบบชอบคนละสไตล์อ่ะ
อืมควักตังค์เลยในกระเป๋า
เอาเงินไม่ได้ฉันจะให้น้องนาย
เอา เอาล้ออาตาตาต่ออ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องใจแข็งนะ
น้องนายต้องมา ต้องใจแข็งคุณพี่อันนี้ตีกันไม่ได้กันบอกให้น้องนายสิอย่างเงี้ยแล้วแพทริกล่ะอะไรเงี้ยแล้วจิงหลงล่ะอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ออสการ์อีกอ่ะ
โอ้ย
เอาเงินไปเงินกดก่อนกดบัตร
เดีย
กดบัตรก่อนคนนี้มาคนนี้มาคอมเมนต์มาแล้วการหวังซิ่ง
อ๋อการหวังซิ่งอ๋อ
บ้า หล่อมากแกอย่าบอกคลิปทุกคลิปนะคือหล่อแบบทุกมุมเลยอะ
เออ ใช่ใช
ทุกองศาก้มเงย่ซ้ายขวาจินเทียนว่าขั้นต้านี่ล่ะวันนี้ฉันเห็นคุณแล้วนะการหวังซิ่งคุณพี่อยู่ตรงไหนนะคุณพี่คุณพี่
อืม ฉันยังไม่เห็นเลย
เออใช่
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวฉันไปส่องก่อน
เขาบอกว่านี่เขาเห็นแล้วการหวังซิ่งซ้ายขวาคุณพี่ซ้ายขวา
เออ
ตรงมองไหนบนล่างไหน
อูอี้เหิงก็น่ารักเออชอบเหลือเกินอืม
เงินมีเท่าไหร่ตอนนี้จะต้องแบบ
ฮิโรโตะฮิโรโตะ
ฮิโรโตะอ้ายน่ารักมาก
โอ้นิ่งน่ารักมากเออเขออ้ายเหลือเกินฮิโรโตะ
เมื่อกี้มีเห็นมีคอมเมนต์ฮิโรโตะด้วยบอกว่าหน้าตาเหมือนมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลาคือคิดถึงเนเน่เลยเป็นหน้าตาที่แสดงอาการของการทิ้งผู้ตง
อืม อ่า อ่า ใช่ อ่าทิมุตง
ทิ้งผู้ตงอ่ะนี่ช่วยฉันมาหมดทิ้งผู้ตง
แล้ว แล้วตอนฮิโรโตะพูดอะ
น่ารัก
reaction รุ่นพี่อะเหอรั่วๆนั่งยิ้มมาชอบเหอรั่วๆนั่งยิ้มเอ
ใช่ อินดู ใช่แล้วรู้เนาะ ใช่แล้วก็แบบว่ารุ่นพี่ต่างๆอ่ะก็ดูเอ็นดูฮิโรโตะมากเลยอ่ะเพราะว่าหน้าตามี
อ อืม ใช่ใช่
question mark ตลอดเวลาคอมเมนต์คนนี้เยอะมากลิวหวีที่บอกลิวหวีคอมเมนต์เยอะมากเขาบอกเลยว่าแฟนคลับเขาพร้อมแล้วคนนี้นี่ทักษะ
ใช่น่ารักไปหมดเลย อ่าลิวี อืม
รอบด้านเขาบอกว่าคนนี้แบบว่าเล่นอันนี้ได้ด้วยอะงิ้วอะ
อืม ใช่เพราะเขาจะเป็นนักโชว์นักแสดงกายกรรมอะไรประมาณนี้ใช
ใช่ไหมเขาบอกคนนี้เก่งมากเต้นรำได้ดีค่ วามสามารถเยอะแล้วก็งิ้ว
อ่า อ่า
ได้ด้วยอ่ะโอ้
ใช่อืม
my god
มีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างจะโด่งดังในด้านนี้เลย
แฟนคลับ เยอะมากคอมเมนต์หลิวหวี่บอกเลยว่า
อืม
top เหมือนกันวันนี้เท่าที่อ่านมานะเยอะมากมาเราคอยที่จะเจอหยินฮ่าหวี่แล้วนะ
ใช่ อา
อยากเจอแล้วแล้วก็คอมเมนต์นี้เนี่ยมีคนมา repost เยอะเลยว่ารอคอยที่จะเจอหยินฮ่าหวี่มีคนมาตอบเยอะเลยแปลว่าเฮ้ยแฟนคลับมา
อ่า อ่า ใช่
ฐานดีฐานดีมาเลย
ใช่ๆมีคนชื่นชอบเด็กไทยเราเยอะเลยช่อบน่ารักเชียว
ใช่ ใช คอมเมนต์คนนี้เยอะเหมือนกันหลินมั่ว
อืม อ๋อหลินม่อนี่ก็ตัวเก่งน่ะ
หลินมั่ว น่ารักเขาบอกว่าเป็นน้องชายที่ผิวขาวหุ่นดีขายาวน่ารักเป็นไอดอลที่น่าติดตามแล้วก็ตลกมากนี่แฟนคลับก็มาคอมเมนต์คุยกัน
อืม อืม ใช่ หลินม่อใช่ค่อนข้างกระแสดีเลยคนนี้
ตลกแล้วก็นี่ไงเป็นคนที่ถ่ายรูปได้กับน้องนายไงหลินมั่ว
อืม ใช่ใช่ที่เดินคู่กันเออ
ชอบเล่นกับน้องนายด้วย ใช่หลินมั่วตลกมากแล้วน้องนายก็ซนมากของคนนี้นะชอบอยู่ด้วยกัน
ใช่ ที่เดินคุยกันแล้วหลินโมก็อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอย่างนี้เออเออพูดอะไรเออ
หลินมั่วพยายามตั้งใจฟังว่าน้องนาย พูดอะไร <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องสองคนนี้พูดอะไรกัน
พูดอะไรกัน
<laughs> ใช่
เดี๋ยวได้ดูในรายการอยากดูมากแล้วอืม
อยากรู้ รอดู ใกล้แล้วค่ะวันที่20นี่นะเขาบอกว่านะคนแบบคนคอมเมนต์กันนะเนี่ยเส้นใจนะว่าเห็นจินจังอ่ะแบบตื่นเต้นแล้วอยากดูแล้วว่าเห็นจินจัง่นะตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแทนเลยอย่างเงี้ยเยอะแพทริกก็บอกเลยเป็นเด็กไทยที่คอมเมนต์มาแรง
อืม อืม ใช อืมอืม ใช่ใช่ใช่ฉันดูก็ค่อนข้างเยอะอยู่แพทริก
มากๆเยอะ แบบว่าแทบไม่ต้องงงอ่ะเพราะว่าแฟนคลับลงรูปให้เลย
มา มาตลอดใช
เยอะมากแฟนคลับแพทริก่ หยินฮ่าหวีมีความสุขมากที่ได้พบคุณเนื
อ
่
ม
มาเกาซิงเฉินก็มาเกาซิงเฉินคือน้องนาย
อ่า เสี่ยวจิว
เซียวจิ๋วเกาซิงเฉินหยินฮ่าหวีหนุ่มจากกทมพุ่งมากก็คือแบบออร่ามากพุ่งมากเพราะว่าตอนน้องเขาแนะนำเขาจะบอกว่าไทกัวมั่นกูก็คือแบบ
อา ใช่ใช่ อา กรุงเทพ
กรุงเทพประเทศไทยผมมาจากกรุงเทพครับอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็แนะนำตัวว่าเรียกว่าเซียวจิ๋วได้เล่ยอา
มั่นกู ใช ใช่เซียวจิ๋วเขาบอกเลยว่าต้องได้อันดับดีแน่นอนต้องได้อันดับที่ดีสู้ๆนะคะด้วยอ่ะ
อืม อืมโหวตค่ะโหวตจ้ะโหวตจ้ะ
โหวตคุณน้อง คุณน้องใช่หนูต้องโหวตมีอะไรให้โหวตก็โหวต
โหวตจ้ะ
โยนสลิปกันไปรัวๆนะคนนี้เป็นอะตอมแน่นอนเพราะว่าใช้โปรไฟล์พี่เน่
อา
เป็นอะตอมแน่นอนที่มาเชียร์เด็กไทย
อา อาอืม
น่ารักก็มาเชียร์ทั้งแพทริกแล้วก็น้องนายเลยลงรูปแล้วก็แบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยน่ารักก็อย่างเงี้ยแหละเราต้องเชียร์เชียร์กันบอกว่าในรายการอ่ะครูพี่เน่พูดภาษาไทยกับน้องสองคนด้วย
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่
อบอุ่นมากใส่ใจดูแลครูพี่เน่น่ารัก
ใช่ ส่วนใหญ่แฟนคลับของครูพี่เน่เนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับของเด็กสองคนด้วยนะ
ก็จะ ใช่ ใช่น่ารักใช่โอ้ยออสการ์หนุ่มแรปเปอร์เก่งมาก
ใช่เพราะน่ารัก อืม แรปโหดมากอา
สุดยอด นี่คนนี้เขาบอกว่าอุ้ยคอมเมนต์แพทริกเยอะมากเลยนะคอมเมนต์ดีมากหยินฮ่าวีนะ
ใช่
นี่นะชื่อเจียเจียตาตาเป่าเป้ยเป็นแบบเป็นที่รัก
อื ม
ที่สุดของพี่สาวเลยเพราะว่านี่ก็เริ่ม
ใช่อา
มีโพน้องชายโพพี่สาวมาละ
ใช่ๆอืม
เพราะว่าคุณแม่ดุมาก คุณแม่แบบว่าแพทริกแพทริกเจียโย
อา
เจียโย
น่ารักมากอื
คุณแม่สู้บอกแล้วคุณแม่แพทริกสู้
ม
ซึ่งตอนนี้แล้วก็เริ่มละสาวๆ คนอื่นๆแฟนคลับคนอื่นก็เรียกแต่ว่าเจียเจียวละกันเนาะคุณแม่แพทริกหยินฮาวีว่าจะติดตามคุณต่อไปนะเจียโย
อืม อา แอ อืม
จะติดตามจะสนับสนุนคุณต่อไปแฟนคลับน้องนายก็มาอยู่นะ
ใช่
พุ่งชมส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าชมน่ารักน่ารัก แต่ถ้าเกิดแฟนคลับน้องแพทริกก็จะเป็นแบบไปเลยพุ่งไปเจโยเฮ่อย่างเงี้ย
อืม อาพร้อมแล้วอะไรอย่างงี้เออ
สู้ตายสู้ตายสู้ตาย my darling ไม่เอามีคนพูดเมามอยกรุบกริบปกติ
อื มอารมณ์ดีวันเนี้ยเห็นเด็กๆเออ
ใช่น่ารัก เพลงก็ออกเพลงครูพี่เน่ก็ออกวันนี้บอกว่าเพลินมาก
ในทวิตตามละ
เที่ยงคืนมะออกหลังเที่ยงคืน
เจียเจีย ทำได้แล้วนะ
คือให้ทำคืออะไร
ยังไม่มี MV เลยอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี
รอ MV ก่อน หรือขั้นเลยจะให้เรา cover อะแต่ถ้าฟังนี่นอนไม่หลับกันเลยนะ
เออ cover ไหม
ก็จะ <laughs> ซ้อมเสียงซ้อมเสียงเพราะว่าเนเน่
อืม อ่า
รับตำแหน่งร้องบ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 งอีกแล้วคือบงบง
อืม ก็
girl แปลว่าอิสระ จะปล่อยเพลงเวลาไหนก็ได้
เออ ใช่เจียก็ไม่นอนนอนตีห้าตีห้ายังมาคอมเมนต์อยู่เจียเจีย
ไม่นอน ก็คุยยังคุยกับอะตอมด้วยกันเองตี
อืม
5ยังไม่นอนหรอเอาเพลงใหม่เพลงใหม่อ่อกขอนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไอ้
ใช อืม
นอนน้อยแต่นอนนะ แล้วก็เปิดคอมเมนต์ด้วยนะ
อา อืม
มีคนถามว่าพี่ไปตัดต่อตอนไหน ก็พี่ไม่นอนไงนอนเป็นติ่งเท่ากับว่าอดนอนเป็นเรื่องปกติ
อืมพี่ไม่นอนไงอืม อา
เวลาก็คือแบบแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์คนปล่อยอ่ะอาจจะหลับ่หลับอยู่แล้วมือลั่นไปกด
อืม ใช
enter ก็ได้ใครไม่รู้ ใช่ไหมเวลาปล่อยก็งงๆเบลอๆแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ติด
อืม
hot search เรียบร้อยแล้ว
อาใช
ไปฟังกันได้เขาบอกมี
่
MV รอ MV
รอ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 
รอ MV แล้วก็หวังว่าชุดจะปังปุริเยเฮเฮไปไหมนอกเรื่องวนรอบไปอีกแล้วไปก่อนละค่ะวันนี้ไปแล้วจ้า
อืม
bye